เอามาอ้วนคักเอิ้นเนี่ยแต่เอิ้นพ่อก็ได้
ที่ผิดที่ว่าแล้ว
เออ
พ่อโจบ่สนใจหลาน
ไอ้
จ้า
โอ้
หันหลังมาบ้านพุทธ
โอ้ยวันผู้ใดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากกะลี่มากแม่แต่อยากหัวหลายแม่
ไอ้ให้ผมถามเนี่ย
มืออนพออีก
คนคนคนสีดังเขาแจ้งตัวสิสิ คนดังเขาแจ้งตัวสิคนดัง
ทีละพังโตเด้ พังโตเด้ย่างไปคนก็สิรู้เนาะ
ไอ้หมู่บ่ตั้งแต่ตั้งแต่พัดเห็นได้มานี่เพิ่นวางมาดแต่พัดมีมาดมีมาไล่เด้บัดนี้
เออปล่อยมัน
บ้านบ้านคิว
ปล่อยมันหลด
ขอยันในองค์มังกรอยู่สองหน่วยอยู่มั้ย
พอเขาดังแล้วเขาดังมาแล้วล่ะ
เออ
ปล่อยมันหลด เด็กหน่อยเด็กหน่อย
ธรรมดาตื่นบ่ายสามดิ
แล้วนี่ล่ะ
ตื่นเก้าโมงแม่มื้อนี่แม่ว่าดีใจสิได้ขึ้นไปที่กับเจ้าคนนะ
ตื่นเต้น
เอออีหลีเราตื่นแต่เก้าโมงนี่เราบอกผม
อืม
เนี่ย
เอา
<coughs> นักร้องขึ้นไหม
ปวดเบิดมือ
นักร้องขึ้นไหมขนาด
อย่างนี้มันไก่มันไก่คริสต์มาสมาแล้ว
พ่อจังไดลูกเอ้ย
ว่าแต่กับเมื่อไว้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
มาพอยัน
อุ้งเอง คนดังเขาเองสิคนดังอ่ะ
คนดังคนดังแล้วก็บ่เว้าน้ำลูก
นี่ลุงเพชรกับมาเราเห็นบ่
เออ ลุงยิงว่าลุงยิงว่าดังแล้วบ่บ่น้ำบ่บ่น้ำลูกเขานะเขาว่า
ลูกเอิญสามเทือแล้วกูสังเกต
เออ
บ่งวกเลยอ่ะ
ต้องแล้วลุงเพชร
แมน
เออ
เด็กนักร้องขึ้นไหมเนี่ย
บอกนี่เลยทั่วเลยลูกพ่อหมดเลย
นักร้องขึ้นไหม นี่ก็อย่าไปสนใจ นักร้องขึ้นไหม
อ๋อโอเค นี่ครับเดี๋ยวผมเพชรสองร้อยแปดบาทมือครับไปอีกครับจะมาเล่าว่า
พี่เพชรสารัตมาฮอดแล้วครับ
ครั้งแรกเลยใส่ใส่สุดเลยนะ
อุ้งอิงอุ้งอิงว่า อุ้งอิงว่าตะพัดเพียงเพิ่นดังนี่บ่เว้าหาน้ำลูกสาวพะนะอุ้งอิงว่า
คุณล่ะ
คุ้มครับมือครับสิบสิบเอ็ดวันที่มือคือปะทะพี่มอสขมักบินเจ้าของไม่เอาเปาวันที่เรียนไป พ่อกันครับพี่แม่มณีวันสองร้อยแปดบาทเท่านั้นครับเงินใครเดิมมาที่เดิมครับ
เอาแบบมอดกับมาบอกมือ
แม่
ฮะ ไอ้ มอดข้าหมากบินบอกมือน่ะ
แม่ครับ
บอกโอ้เอาเปล่าตัวนี้
ไอ้ทีมงานอยู่ไสเนี่ยคือเห็นผู้เดียว
ฮะ
ทีมงานอยู่ไส
เออเนี่ย
ยังยังยังบ่ให้ลงจากรถเนี่ย
เจ้
ยังบ่ให้ลงจากรถ
ขี่มินิมาบ่มื้อเนี่ย
ฮะ
ทีนี้มาจากไหนกันมาไปจำแล้ว
เอาไปจับ เอาเอาไปถอดอะไรขายแล้วเจ้
เอาไปจำเราแต่
อาทิตย์เดียวขอเวลาเขาอาทิตย์เดียว หมุนหมุนครับ
ชั่ว
หมุนอยู่
เดี๋ยวขอมาทั่วจากสี่หามือก่อนเลยจะกลับไป
ใจเย็นเพ่งกับสีดังนี่ดอกมันก็ค่อยกันไปเรื่อยตัวผมจะไปได้สิบมือนึง
หมุนค่าน้ำตาลมัน
สามล้านแล้ว
ปรุงใส่ประแดกกว่าท่าน
เออ
บอกเขาอาทิตย์เดียว
เออ
ดอกเขาคิดสองเปอร์เซ็นต์หนึ่ง ตอนแรกว่าจะไปว่างแต่อัน ตอนแรกว่าจะไปว่างแต่แต่เล่มล่ะเขาบอกรับย่านย่านย่านโจไปบ้านน้องไม่เห็นรถนะ ก็เลยคิดว่าในช่วงในช่วงอาทิตย์หนึงนี่มันอาจจะบ่ไปอะ
พาพยายามอีหลาทั้งเวทีครับพี่น้องครับเช็คเศร้า คือเก่าล่ะครับ ไอ้มันคนพ่อกระเทิน พี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาแล้วครับตอนนี้ครับ ฮะ ยัง ยังอ่ะ
อยากทาใส่กล้องผู้เดียวจ้าผู้ใด
ยังอ่ะ ยังอ่ะ
ไปทั้งคุณไปทั้งคุณนะ
มื้อนี้แบตหลาย
ถ่ายรูปสวยๆสวยๆ action
ถ่ายไม่สวยปรับนะแก๊ป ต้องถ่ายมันสวยนะ ถ่ายไม่สวยไม่ได้นะ
มาเลย
นี่ โอ้เพียงมาท่านขึ้นโยได้ติบแล้วลูกสาว โอ้ เอฟ ซี หุ่มมาแล้วครับปะเนี่ย ปาด โอ้มาแล้วมาแล้ว เอฟ ซี ลูกจากพวก ระวังเก้าอี้หายเด้อ ถือเก้าอี้มานำเด้อระวังเก้าอี้เสียเด้อ
กล้องไหนจ้า กล้องไหนจ้า
ของไผ่อะ บอส ขอบคุณครับมะม่วงนะครับจาก เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีมอบให้บอสโจ
ไม่ได้เช็คเช้าด้วยนะ
บอสท่านได้เช็คเศร้าดีครับพี่น้องครับ โอ้ยหอดไป ยังไม่ check sound นะครับเพิ่งเปิดระบบไฟขึ้นมานะครับ ให้พี่ถือให้บอก แม่แม่พี่พี่ซื้อบัตรเข้ามาแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้บรรยากาศ ท้องฟ้าสดใสครับ นวนคร งานนวนครเอ็กโปรนะครับโดยทีมงานฟ้าช่วยพาม่วนครับ วันสุดท้าย
บินเถอะเดี๋ยว
นะครับคืนสุดท้าย
คืนสุดท้ายดีกว่า
คืนสุดท้ายวันนี้ตั้งเป้าไว้ที่ แปดพัน คน เอา เอาเลยสองวันติอ่ามือ คือว่ามือสุดท้ายกันโอ้มืออื่นคู่เตย โอ้โบเมนมือสุดท้าย โอ้มือสุดท้ายแอลกอฮอล์ ว่ามือนี้มือสุดท้ายของหมอลำ
มือนี้มือที่อะไรกับมือที่เจ็ด
มื่น วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้งานมามาที่เท่าไหร่แล้ว
กี่วันนะกี่วันแล้ว
เหลืออีกสองวัน
วันรองไว้
พรุ่งนี้พบกับครูเต้ย
เออ
โอ้
เก้า
แบ่งจากยี่สิบบาทเลยเด้อผู้มี เอฟ ซี
สุดท้าย
เลขหลายๆนะแบ่งหลายเนี่ยหาร้อยน่ะ
นี่ก็คือทุกวันจะเป็นแบบนี้
เออ เอฟ ซี ล่ะโอ้ เอฟ ซี เพิ่นมาหลายพวนน่ะ
ทุกวันครับนางก็จะเล่นอย่างนี้ถึงเวลาเล่น เวลาแสดง
จักเพิ่นไปหาหมวกมาแต่ไสดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยว่าสิฮอด Merry Christmas แล้ว
บ่ทันได้ฮอดติ
ยี่ห้า
กะลาเฮ็ดก้อนหมู่แหม
เอาติ ว่ามันไกลแล้วไหมโอ้บ่ทันฮอด
บ่ทัน
อามาเดียวนั่นฮู้เรื่องฮู้ราวนำเพิ่นบ่
ขอโทษอาลืมมือ โอ้ เอฟ ซี มาหลายครับ หลายแล้วครับพี่น้องมายืนถ่าถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งครับ เอ้ย บ่ต้องร้องเพลงดอกมื้อนี้
เนาะ
แล้วเราก็ไปเลยเฮา
เออไปมาเช็ดเช็ดแล้วเราก็ไป
เออไปเลยเฮาไปงานอื่น
มาแล้ว
เออดีใจน้ำอีหลาหน่อยหลายๆครับมื้อนี้ครับ พี่น้องนวนครมายามเยี่ยมยามถามข่าว นะครับหลายๆผู้หลายๆคน ขอบคุณความหักความแพง ไม่บีทาเนี่ยโอ้ยจะเป้าอับหลาย
มาเปิดเสียงสู้เสียงซ่ากับ กล้องไว้นั่นแหน่
เตี้ย ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับอุ๋งอิ๋งรับแขก มาเยี่ยมยามทำข่าวพี่น้องด้านหน้าเวทีครับจักหน่อยก็สิเช็คเช้าให้พี่น้องฟังครับผม เลยเวลามาแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมเด้อครับเด้อ